สบายดีท่านผู้ชมทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิพาทุกคนมากินก้อยหอยพี่น้อง ก้อยหอยใส่มะกอก เฮาสิก้อยหัวหอยใส่มะกอกมื้อนี้ นี่ ตอนนี้เฮากำลังต้มอยู่ ต้มใส่ตะไคร้หัวสิงไคนะพี่น้อง นี่แหละ เพื่อเพิ่มความหอม ดับกลิ่นคาวมันจักหน่อย <coughs> ถ้าจักคาวเนาะพี่น้อง ไป ปิดไว้ก่อน อ่ะ เฮาเย็นน้ำเบิดละ ไป ก้อยกันเลยบาดนี้ ไอ้ส่วนหัวสิงไคหรือตะไคร้นี่ก็ใส่ไปนำกันเลย กินได้เลย กินได้พร้อมพี่น้องเอ้ย ใส่พริกเข้าไป ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่ปลาร้านำนิดนึง แป้งนัว มะกอกสุกพี่น้อง สามหมาก ใส่มาสามหมาก ใส่ไปแบบนี้เลย เฮ็ดกินแบบง่ายๆ พี่น้องเอ้ย บ่อนช่างเพิ่นทำงานนี่แหละ เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อน ซิมก่อนพี่น้อง โอเค แซ่บแล้ว สบายดี สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกิน ก้อยหอยใส่มะกอกเฮา ใส่มะกอกสุกพี่น้องนี่นะ โอ้ย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ผักเฮาก็มีแตง แล้วก็ผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็อีหยัง แครอท แล้วก็ลูกโดด อ่ะ บ่เว้าหลาย เข้าเรื่องกินเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกะมันฮ้อน จกมาไว้ปาไว้ให้มันเย็น มาเด้อ มาเด้อ ก้อยใส่มะกอก ใส่หัวสิงไคนำ ใส่ตะไคร้นำพี่น้อง ต้มใส่กัน เบิ่ง คำแรกแหกมานเบิ่ง เสนอเด้อพี่น้องนี่ <laughs> บ้า หอมดีพี่น้อง ใส่มะกอกกับตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคเข้าไปหอม นี่ เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่าปานเฮือ เอาเปลือกมะกอกคุ้ย เวลาไปกินน้ำแล้วมันหวาน กินเปลือกมะกอก หากะอาบน้ำแล้วใหม่ๆ ยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย แครอทกินเป็นหัวพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำให้จ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย เผ็ดพี่น้อง พริกขี้หนูนี่สุดยอดเลย ผ้าม่าน ลมพัดผ้าม่านพี่น้องเอ้ย ปูวับปูวับ คักๆ กินดอก สดหัวใหญ่ เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ไหว ลูกโดด เบิ่ง เอาเปลือกมะกอกคุ้ยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง คันซั่นเฮาก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งติดตามรับชมเบิ่งคลิปของเฮาช่องเฮา จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนละ บ๊ายบาย